ป้าอ้อยสวัสดีตอนเช้าเนาะจ้ะ ป้าอ้อยเตรียมของใส่บาตรเนาะจ้ะ ส่วนแม่จันลาป้าอ้อยเตรียมให้เพิ่นเอาไปวัดเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยจะลัดใส่บาตรตรงหน้าบ้านตรงนี้เนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็จะรอใส่บาตร มีแกงสายบัวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีแกงส้ม ส่วนแกงส้มป้าอ้อยจะให้แม่เอาไปวัดเนาะจ้ะเนาะ จะตักแกงส้มกับแกงสายบัวให้เพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ป้าอ้อยบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว ป้าอ้อยก็หุงข้าวเอาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยไปรอพระก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าพระเพิ่นจะขี่รถมาแล้วก็จะมาลงตรงหน้าบ้านตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เด้อจ้า ป้าอ้อยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะจ๊ะเนาะ สำหรับ <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวป้าอ้อยขอหยุดรอใส่บาตรก่อนเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ย ไปบอกนอว่า ได้เอาเงินใส่ มาเอาเงินให้แม่มาใส่
เอานั่งลง สิทธามัตถุ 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 วิทัง บลัง เอกัสมิง รัตนัตตยัสมิง สัมปัสสาทานัง เกตัสโส อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ป้าอ้อยถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า พาแม่จันลาใส่บาตร ที่แรกว่าสิให้เพิ่นไปวัด เพิ่นบ่ได้ไป เพิ่นสิไปทางอื่นต่อเนาะจ้ะ ก็เลยเอิ้นเพิ่นมาใส่บาตรนำเนาะจ้ะเนาะ FC จ้ะ อ้อยพาย่างเลาะตอนเช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ FC ทุกคนที่ขอมา ป้าอ้อยกะพาแม่ลาวเฮ็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่บาตรตอนเช้า ดูควายมอมอยังไม่ได้ออกจากคอกเลย <laughs> พากันยืนงงในดง <laughs> ในเล้าคอกควาย นะจ๊ะเนาะ นั่น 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 <laughs> ควายน้อยตัวนี้ฮู้จักความคือหยังนี่เด้จ้ะ พอถึงเวลาเข้าคอก 4 โมงนี่ สิอยู่ท่งพุ้น เพิ่นก็สิย่างขึ้นมาตัวเดียวเพิ่นนี่ล่ะ ย่างขึ้นมาเข้าคอกก่อนแม่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแม่นี่ต้องได้เอาล่ามไว้เนาะจ้ะ เฮาต้องไปเอาออกจากไอ้หลักเชือกเพิ่นก่อน เพิ่นจั่งขึ้นมาได้เนาะ แต่ว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ย รู้จักความ รู้จักความ ถึงเวลานี่ย่างมาเลย เข้าคอกเพิ่นโลด <laughs> อีน้อย ชื่อเพิ่น ชื่อควายอีน้อย อ้าว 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 ทำคอกพังแล้ว ส่วนแม่เพิ่นชื่อน้องคำคูณเนาะจ้ะ ชื่อคำคูณ อันนี้ชื่อน้อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็ออกมาอีกจ้ะ ตัวหนึ่งเพิ่นกำลังท้องอยู่ ตอนซื้อมาใหม่ๆ ผอมๆ แต่เดี๋ยวนี้อ้วนมาก เอ้ย เย็น เย็นยะเยือก เย็นยะเยือก ตอนนี้ 13 องศาเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยเบิ่งในอุณหภูมิ หนาว หนาวเย็น ก่อฟืน ก่อไฟไว้ มันไม่ติด หนาว ป้าอ้อยตื่นแต่ตี 5 ลุกขึ้นมาเตรียมของใส่บาตรเนาะจ้ะเนาะ เชฟอ้วนแกงสายบัวกับแกงส้มเนาะจ้ะ สายบัวที่ไปเก็บเมื่อวาน แต่ป้าอ้อยยังบ่ทันได้เอาคลิปลงอยู่ เมื่อคืนนี่ป้าอ้อยนอนตัดอยู่เนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านเฮาจะโหลดคลิปช้าหน่อยนึง เพราะว่าเน็ตมันบ่ดีเนาะจ้ะ ป้าอ้อยกว่าสิลงได้แต่ละคลิปก็ใช้เวลาอยู่เด้ แต่ถ้าไปขอ Wi-Fi นำเขาเจ้าก็จะไวอยู่ โอ้ย มะพร้าวต้นนี้ออกดอกเลยเจ้านี่ ออกหมากน้อยแล้วนี่ เขาบอกว่ามะพร้าวนี้มัน 3 ปีเป็นหมาก เขาเจ้าว่า นี่เนาะจ้ะ มีหมากแล้ว จับหมาก FC เห็นบ่เนาะ มันอยู่ข้างในช่อมัน มันต้องเอาออกจากช่อตรงนั้นนะ ไม่งั้นมันก็ไม่ใหญ่ เขาบอกมะพร้าวต้นนี้ตอนไปซื้อเขาบอกว่า 3 ปีจะได้กินลูก นี่จ้ะ เป็นหมากแล้ว ต้องเอามันออกจากช่อไอ้นี่มัน ไม่งั้นมันก็จะไม่ใหญ่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันจะรัดตรงนั้น มันก็จะน้อยอยู่จังซั่นล่ะ เนี่ย เห็นบ่ ตรงที่มันรัดนี่เนาะจ้ะ เนี่ย อันบ่เฮ็ดให้บ่ใหญ่ ตรงที่มันอยู่ข้างนอกมันก็จะใหญ่แบบนี้เนาะจ้ะ มือป้าอ้อยมาบ้านแค่ 3 มื้อ <laughs> ดำปี้ปี้เลย สุดยอดเลยอะ แถวนี้ป่าเห็ดโคนทั้งนั้นเนาะจ้ะ เห็ดโคนออก เก็บเห็ดโคน อุ้ย ลื่น ป้าอ้อยว่าสิซ่อมท่อน้ำ ท่อน้ำตรงนั้นมันรั่ว มันแตกเนาะจ้ะ ป้าอ้อยยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดเลย บอกให้อันเพิ่นไปเอากาวมาติดก็บ่ไปเอามาติดจักเทื่อ เย็นเยือก นอนสง่าผ่าเผยเลยถิน เอ้า หมามาแต่ไสมาเลียลิ้นรวบๆ อยู่นี่ ป้า สวดลวดแท้เนาะ ฮะ ประตูนี้ไม่ได้ปิด หลังบ้าน โอ้ ไปนี่ นี่นะคะ แกงสายบัว แต่เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปเนาะ เพราะมันมีเสียงรบกวนดังมาก <laughs> เสียงเพลง นี่แกงส้มสายบัวเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือแกงส้มสายบัวนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อย <laughs> เบิ่งดอกบัวที่เก็บมาเมื่อวานนี่ มันบาน ป้าอ้อยเอาไปโยนลงสาสองมัดเนาะจ้ะ ดอกบัว ถ่านติดไหมเนี่ย ติดไฟอยู่ เดี๋ยวก่อนในนี้ป้าอ้อยก็จะเก็บพวกขยะพวกเนี้ยเผาเนาะจ้ะเนาะ ซั้นมันก็จะปลิวกระจายเต็มในโต๊ะนี้ เสียงหมาเพิ่นไล่กัน นี่เบิ่งพระอาทิตย์หลังบ้านหลังห้อง สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าอ้อยแหน่เด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามป้าอ้อยแหน่เด้อจ้า แม่จันลาเข้าห้องแล้วจ้ะ เข้าเฮือนเพิ่นละ มาใส่บาตร เอิ้นมาใส่บาตรแล้วเพิ่นก็กลับไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า